โอเคครับผม สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผม วันนี้มีเกมที่มีชื่อว่า A Night Filled with the Sound of Rain นั่นเองนะครับผมค่ำคืนที่เต็มไปด้วยเสียงฝนนั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ได้ทั้งบน พี ซี แล้วก็ Android เลยนั่นเองนะครับขนาดไฟล์ที่ประมาณเอ่อน่าจะร้อยกิกกว่าๆนั่นเองนะครับน่าจะไม่เยอะมากมั้งนะครับผมก็เกมนี้นะครับใครจะลองเล่นเนี่ยโหลดที่ Twitter เบอร์ที่ Discord นั่นเองนะครับเกมที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด นั่นเองนะครับผมก็สามารถโหลดได้เลยเล่นทั้ง พี ซี แล้วก็ Android เลยนั่นเองนะครับและตัวเกมก็เป็นภาพแบบพิกเซลนั่นเองนะครับอย่างที่คุณเห็นหน้าปกเลยนั่นเองนะครับผมโอเคซึ่งตัวเกมนี้นะครับผมเป็นเกมที่เอ่อมีเรื่องที่เกี่ยวกับว่าสาวน้อยคนหนึ่งนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับผมเป็นเกมที่ตอนแรกผมไม่แน่ใจว่าสามารถเล่นบน Android ได้ไหมแต่เหมือนว่าเขาเพิ่งจะ port ลงเวอร์ชันของ Android มาให้เล่นนั่นเองนะครับผมโอเคเรื่องราวของตัวเกมนะครับผมคร่าวๆก็คือประมาณว่าในคืนที่ฝนตกคุณเดินเข้าไปในบาร์ขณะเดินทางนะครับคุณก็เจอกับมิจิรุเด็กสาวลึกลับกำลังรอคุณอยู่ในร้านนั้นซึ่งมีเสียงฝนดังก้องอย่างเงียบหลังจากดื่มกันไปที่บาร์และเป็นเพื่อนกันแล้วเราก็ได้ไปที่ห้องของมิจิรุทั้งสองได้เข้านอนและใช้เวลาค่ำคืนที่น่าจดจำด้วยกันนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวไปลองดูในเกมกันว่าจะเป็นประมาณไหนแล้วกันนั่นเองนะครับแค่นั้นเราเป็นตอนนี้ก็ชวนหลงไหลแล้วก็ชวนง่วงมากเลยนั่นเองนะครับผมบรรยากาศฝนตกนี่ครับผมแล้วก็มีอะไรกันกับสาวคนนี้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันในเกมแล้วกันนั่นเองนะครับโอเคถ้าเสียงเกมดังไปยังเบาไปก็สามารถปรับไปที่ option ได้นะครับผู้เสียง บี จี เอ็ม เสียงนี้ก็ปรับได้ตามปกติทั่วไปนั่นเองนะครับแล้วตัวเกมก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับไม่แน่ใจว่าทุกคนจะอ่านกันออกไหมแต่ก็สามารถใช้แอปแปลภาษาได้คำอธิบายได้นั่นเองนะครับแต่ตัวเกมนั้นหมายถึงมาถึงเนี้ยก็มีอะไรกันเลยนะครับเพราะงั้นก็คืออาจจะไม่ต้องแปลอะไรมากนะครับผมโอเคนี่ก็มีด้านของแกลเลอรี่ด้วยนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับผมอันนี้โอเคแต่ผมขออนุญาตไม่ดูด้วยกันนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องเซ็นเซอร์เยอะนะครับผมโอเคมามาเริ่ม new game เลยกันนะครับมาดูว่าผมจะสามารถแปลให้ท่านผู้ชมได้ดูเยอะมากแค่ไหนแล้วกันนั่นเองนะครับผมโอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่ม new game กันเลยแล้วกันนะครับไป let's go แล้วเกมนี้มีเนื้อหาสำหรับ สิบแปด บวกนะครับใครที่มีอายุถึง สิบแปด ปีก็น่าปิดคลิปวิดีโอนี้เข้าไปได้เลยนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้นำเนื้อหาอะไรที่ลามกอะไรเข้ามาให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากดูก็ไปดูที่ Discord ผมไปที่ช่องอันเซนได้นะครับก็น่าจะชื่อตัวละครหลักนะครับผมโอเคเอ่อใส่ได้เลยไหมโอเคนะครับผมอันนี้ตัวละครหลักนะครับเอ่อเอาตามนี้ก็ได้แต่ผมตั้งเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับนี่ Master จะได้แยกแยะออกนะว่าตัวละครไหนพูดนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับคุณน่าชื่อ Master ใช่ไหมใช่ครับผมเย็บโอเคนะครับโอ้มีภาษาอังกฤษข้างล่างด้วยนะครับคุณเอ่อเราแนะนำให้ใช้หูฟังนะครับเพื่อเล่นเกมนี้นะเพื่อได้ความเพลิดเพลินและประสบการณ์ที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมใส่หูฟังกันด้วยเนาะโอเคแต่ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงใส่หูฟังอยู่แล้วแหละนะครับตอนเล่น โอเคนะครับผมมีเสียงเท้าเราก็เดินมาตรงนี้นะครับ โอเคอันนี้เขาข้อความที่เขียนไว้ว่าคุณจะทำยังไงดีเอ่อยินดีต้อนรับด้วยนะโอเคนะครับผมอันนี้เราก็ save ได้นะกดด้านซ้ายล่างเพื่อ save ได้นะครับผมแล้วกดโหลด save ได้เมื่อเราจะกลับมาเนาะหรือ option ต่างๆได้นะครับ โอเค อันนี้ไม่แน่ใจเป็นตัวเราหรือเป็นสาวที่ทำงานตรงนี้นะครับ ช่างเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่คุณพบสถานที่แห่งนี้นี่ที่มาเยี่ยมเยียนเราอ๋อนี่เป็นเอ่อพนักงานนะครับผม โอเคตอนแรกเขายินดีให้เราต้อนรับเรานั่นเองนะครับ เออฉันไม่ได้เจอลูกค้ามาสักพักหนึ่งแล้วฉันก็เลยรู้สึกเบื่อนิดหน่อยนะ อือหือ เออขอบคุณมากที่คุณมานะ ที่นี่เรานำเสนอเรื่องราวจากประสบการณ์เพื่อให้ลูกค้าของเราสามารถเพลิดเพลินไปกับประสบการณ์ที่ไม่ธรรมดาได้ คุณชอบเรื่องราวประเภทไหนอย่างนั้นหรอ แล้วแต่คุณเลยนะ ถูกต้องแล้วล่ะ และเรื่องราวลึกลับที่เกิดขึ้นในวันที่ฝนตกล่ะ เป็นไง เสียงฝนที่มีผลทำให้จิตใจผ่อนคลาย ความถี่สูงเหล่านี้ที่ปล่อยออกมาจากเสียงฝนมีผลดีต่อจิตใจและร่างกาย คุณไม่เหนื่อยนิดหน่อยจากชีวิตประจำวันของคุณอย่างนั้นหรอ คืนนี้พักผ่อนพร้อมฟังเสียงฝนและดนตรีกันหน่อยดีไหม โอเคครับผม เรื่องราวลึกลับในค่ำคืนของฝนตกนะครับ ประสบการณ์สุดพิเศษที่ผ่อนคลายและพิเศษที่คุณสามารถสัมผัสได้ในร้านค้าบางแห่งที่คุณเดินไปเยี่ยมชมระหว่างเดินทางนะครับ คุณสามารถเข้าใจได้ว่าเรื่องราวประเภทใดเมื่อคุณเปิดประตูและก้าวออกไปนะครับ กรุณานำเครื่องดื่มและขนมหวานมาเองและเพลิดเพลินไปกับมัน โอ้และแน่นอนอย่าลืมทิชชู่ด้วยนะ เอาละเปิดประตูหน่อยสิ โอเคเข้ามาแล้วนะครับ โอ้อันนี้ตัวละครเราพูดนะครับผม ไม่หรอกฉันคงไม่ได้หลงทางสินะ โอเคดีครับนี่คือเรื่องราวเราจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนี่ครับเสียงฝนมันบรรยากาศก็ดูค่อนข้างที่จะสมจริงแล้วก็ชวนผ่อนคลายดีนะครับผม ผิวถนนที่เปียกโชกสะท้อนแสงไฟในเมืองจนถึงตอนนี้ฉันตื่นเต้นกับทิวทัศน์ที่ไม่คุ้นเคยแต่ตอนนี้เมื่อรวมกับฝนและอากาศที่มืดมนฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลยฮะ เอ่อลองดูที่แอปแผนที่แล้วค้นหาที่ตั้งโรงแรมกันดีกว่านะ ฉันหยิบสมาร์ทโฟนออกจากกระเป๋าแล้วกดปุ่มเปิดอย่างไรก็ตามหน้าจอไม่เปิดเลยและก็ยังคงมืดอยู่เหมือนเดิมนี่ครับ เอ๊ะนี่มันแบตหมดแล้วเหรอเนี่ยช่วงนี้คงต้องชาร์จสมาร์ทโฟนบ่อยๆแล้วสิ เอ่อนี่มันไม่ตกหลกเลยนะเนี่ย ฉันถอนหายใจฉันวางโทรศัพท์มือถือที่หน้าจอดำสนิทกลับไปที่พื้นนะครับ ทั้งเรื่องงานและครอบครัวช่วงนี้สิ่งต่างๆไม่ค่อยเป็นไปด้วยดีนักเลยฉันก็มีปัญหามากมายไหลเข้ามานะครับ เพื่อขจัดความเหนื่อยล้าและความกังวลในแต่ละวันฉันลาโดยไม่ได้รับค่าจ้างและออกไปเที่ยวที่สถานที่แปลกๆหนึ่งคืนสองวัน อ๋อ ได้ลาพักร้อนนะครับตอนนี้ หลังจากฝากสัมภาระที่โรงแรมที่ฉันพักอยู่ ฉันก็เที่ยวชมเมืองสักพัก แต่ก็รู้สึกหลงทาง บางทีอาจจะเป็นเพราะฉันเลี้ยวผิดที่ก็ได้นะ มันควรจะเป็นทริปที่ผ่อนคลาย แต่ถึงแม้จะอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่ปกติเช่นนี้ ฉันก็ยังรู้สึกวิตกกังวลอยู่ดี What the hell เอ้ย หนาวชะมัดเลย อ๋อ มีรถมาเฉี่ยวนะครับ ไม่ได้โดนชน โอ้โห ตกใจ นึกว่าจะถูกชนแล้วก็ถูกส่งไปที่ต่างโลกอะไรหรือเปล่า อันนี้รถแค่แบบมาเฉี่ยวแล้วก็น้ำก็เซ็นใส่เรานะครับ ขณะที่รถแล่นผ่านชั้น ผ่านแอ่งน้ำท่านในแอ่งน้ำก็ทำให้เสื้อผ้าของฉันเปียกลงนะครับ แย่ที่สุดเลย ทำไมถึงเป็นเวลาแบบนี้ด้วยนะเนี่ย อยากจะบ่นนะ แต่รถคันนั้นก็หายจากสายตาเขาไปแล้ว อ่า บ้าเอ้ย ไปพักที่ไหนสักแห่งดีกว่านะ โชคดีที่ไม่มี เอ่อ ไม่มีใครเอาเงินไปนะครับ หาร้านกาแฟที่คุณสามารถผ่อนคลายเช็ดตัวได้และปล่อยจิตใจได้พักผ่อนนะครับ เออ งั้นน่าจะไม่ได้เปียกมากนะครับผม โอ้ น่าจะถึงแล้วนะครับ ร้านของเรา สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่นะเนี่ย เอ่อ ระหว่างมองหาสถานที่พักผ่อนในเมือง ก็เจอร้านอาหารบรรยากาศดีๆแห่งหนึ่ง ภายในร้านที่มองเห็นได้ผ่านหน้าต่างกระจก มีไฟสลัวๆพร้อม พร้อมด้วยแสงทางออแสงทางอ้อมที่อ่อนโยนเป็นสีฟ้าวิบๆนะครับ ราวกับว่าหัวใจของฉันถูกดูดเข้าไปในแสงไฟตรงนั้นเลยฮะ ฉันคิดว่าฉันสามารถผ่อนคลายที่ได้ เราพักกันที่นี่สักหน่อยแล้วกันนะ โอเคเข้าไปนะครับ มีช้อยเดียวให้เลือกด้วยนะ โอ้โห เสียงเนี่ยเกม horror โอเค เข้ามาเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในร้านเงียบสงบนะครับ มีเพียงแค่เสียงฝนจากข้างนอกเท่านั้นที่ที่มีเสียงออกมานะครับ เมื่อฉันมองไปรอบๆก็ไม่มีใครอยู่เลย และมีกลิ่นแอลกอฮอล์จางๆในอากาศ โอ้ไม่มีเสียงพากย์เหรอ ยินดีต้อนรับนะ ทันใดนั้นฉันก็ได้ยินเสียงที่ดูเหมือนจะเป็นพนักงานร้านเข้ามาเนี่ยครับ เออฉันได้ยินจากเหมือนเสียงนี้ได้ยินจากที่ไหนสักแห่ง น่าจะเหมาะกว่า ฉันมองไปรอบๆข้างหน้าและข้างหลังและซ้ายและขวาขึ้นลง พยายามหาทิศทางของเสียงแต่ก็ไม่เห็นใครเลย เฮ้ย ผีหรือเปล่า เออผมขอโทษนะครับ แม้จะคิดว่ามันแปลกไป แต่ฉันก็พยายามเอ่อจะพูดคุยกับเจ้าของเสียงนั้น เอ่อคะ มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอหืมตัวเราสงสัยนะครับ ฉันได้ยินเสียงจากด้านหน้า และนั่นก็อยู่ในระยะใกล้มาก แต่ฉันไม่รู้เลยว่าเป็นชายหรือหญิง และไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่เลยด้วย เป็นเสียงที่แปลก แต่ก็สงบมาก โอ้ ดูเหมือนลูกค้าจะมองไม่เห็นฉันสินะคะ ฉันขอโทษจริงๆ แต่ไม่ต้องกังวลนะ นี่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร อุ๊ย ระหว่างตรงไปที่ก้าวไปข้างหน้าภายในร้านมีขนาดเล็กอยู่ ดังนั้นหากได้รับบาดเจ็บจะเดือดร้อนได้โปรดระวังด้วยนะคะ เอาล่ะ พวกเรามาถึงแล้ว พวกเราเหรอ ขณะที่ฉันรู้สึกงุนงงกับสถานการณ์ปัจจุบัน ฉากภายในร้านที่ปรากฏในขอบเขตของการมองเห็นของฉันก็เริ่มหมุนวนเรื่อยๆนะครับ แม้ว่าฉันจะกระพริบตาแต่ฉากแปลกๆที่ฉันเห็นก็ไม่เปลี่ยนแปลงไป โอ้ อะไรวะเนี่ย เออ นี่คุณหมายความว่ายังไงเหรอ อ่า น่าขนลุกจนฉันไม่เข้าใจเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่บางครั้งความเยือกเย็นนั้นก็ทำให้รู้สึกสบายใจได้ และนำพาคุณไปสู่พื้นที่ที่แตกต่างและพิเศษเล็กน้อย แนวคิดของร้านนี้คือการทำให้ลูกค้ารู้สึกถึงอารมณ์เหล่านั้นค่ะ ฉันได้ยินเสียงมาจากทุกที่ แต่ฉันมองไม่เห็นพวกเขาเลย มีฉากที่ไม่สมจริงปรากฏขึ้น ซึ่งดูเหมือนเป็นสิ่งที่คุณจะเห็นได้ในฝันเท่านั้น มันเป็นเหตุการณ์ที่แปลกดีใช่ไหมล่ะคะ เสมียนล่องหนพูดเบาๆข้างๆหูของฉันค่อยๆเบาลงเรื่อยๆนะครับ เออ นี่มันแปลกมากแต่ว่า นี่มันหมายความว่าฉันอยู่ในความฝันอย่างนั้นเหรอ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณลูกค้าอยากจะรู้แบบไหนนะคะ โอ้ หายไปแล้ว ตอนนี้กรุณาข้ามโถงทางเดินนั้นไปได้เลยค่ะ ไม่เป็นไรนะ จะเดินไปตามทางเส้นตรงแบบนี้เลย สหายของท่านกำลังรอท่านอยู่ สหายของเราเหรอ โหเสียงเกมมีแต่เสียงฝนนะครับ คุณยังอยู่กับผมหรือเปล่าครับ ฉันควรจะมาที่นี่คนเดียว แต่ว่าฉันมาร้านนี้ได้ไม่ถึงห้านาทีแต่ทุกอย่างเกินความเข้าใจของฉันไปแล้ว แต่คุณบอกว่าเป็นบาร์ที่มีคอนเซปต์ลึกลับ และฉันรู้สึกกลัวแต่ก็ตื่นเต้นมากขึ้นไปอีกนะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงด้วยหรือเปล่า ขณะที่คิดถึงเรื่องนี้ฉันก็เดินต่อไปตามทางไปเรื่อยๆ โอ๊ย จ้าเหลือเกิน โอ๊ะ ในสุดเราก็เจอสาวคนหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อผมไปถึงหัวมุมร้าน สายตาของผมก็สบกับเด็กสาวคนหนึ่งนะครับ เอ่อ ดวงตาของหญิงสาวจ้องมองมาที่ผมอย่างตั้งใจ ส่องประกายเจิดจ้าแม้ในความมืด ราวกับหินอ่อนสีน้ำเงินที่ถูกแสงแดดส่องนะครับ ดวงตาของเขาชัดเจนมากจนดูเหมือนดึงดูดผมเข้าไปข้างในเลย หลังจากขยับตัวไม่ได้สักพัก เด็กสาวก็พูดคุยกับผมขึ้นมา เอ่อ ชื่ออะไรอ่ะ มิจุริ มิ มิจิรุนะครับผม มิจิรุนะครับ มอม้าสะอิด จอจานสะอิ รอเรือสะอุนั่นเองนะ มิจิรุนะครับ เอ่อ อันนี้เขาเรียกชื่อเรานะครับ Master โอ้โห แล้วยิ้มด้วยนะครับผม ขออนุญาตเซฟไว้ก่อนนะครับผม เพื่อความสบายใจ โอ้โห คุยมาตั้งนานขนาดนี้นะครับ สามารถกด เอ่อ option ยู ไอ นี่คืออะไร โอ้ สามารถ เอ่อ ปิดคำสั่งต่างๆได้เพื่อแคปรูปนั่นเองนะครับผม โอ้โห ไว้ทำปก เออ เราตกใจนะครับ โอเค เริ่มคุยกันแล้วนี่ครับ โห มาตั้งนาน เอ่อ Master ใช่ไหม คุณ เอ่อ ฉัน ฉันเหนื่อยมากในการรอคอยคุณมาที่นี่นะเนี่ย เออคุณรอคอยผมอยู่อย่างนั้นเหรอ ทำไมคุณถึงรู้ชื่อผมได้ล่ะ แล้วคุณคือคือใครเหรอครับ ฉันชื่อมิจิรุน่ะ มิจิรุเหรอ เอ่อทำไมคุณถึง เอ่อ พูดคุยกับผมได้ล่ะ ฉันมาสายไปสามสิบนาทีน่ะ และฉันก็คิดว่าเขาจะไม่มาหาฉันแล้ว แต่ฉันดีใจมากที่คุณมาหานะ อ๋อ นึกว่าเราจะไม่มาหาแล้วนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นการพูดคุยกันไปเรื่อย น่าจะไม่มีอะไรเลยครับผม ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปแล้วกันนะครับ ใครอยากดูเรื่องราวของเธอกับเราต่อเป็นไงก็ลองหลบเล่นดูแล้วกันนั่นเองนะครับผม โอเค อันนี้เราก็บอกไว้วันว่าเด็กสาวลึกลับที่ไม่ตอบคำถามของฉัน แต่เธอบอกชื่อของเธอกับฉันแล้วนะครับผม โอเค หรือจะให้ผมแปลต่อเรื่อยดี อ่ะลองแปลไปเรื่อยๆดูก่อนแล้วกันนะครับ น่าจะไม่ยังไม่นานมากเนาะ เด็กผู้หญิงชื่อมิจิรุนะจ้องมองมาที่ฉันด้วยสีหน้าสงบนิ่งไม่วิตกกังวล เธอเป็นคนแปลกหน้าสำหรับฉัน และดูเหมือนว่าเธอจะก้าวออกจากโลกแฟนตาซีของเธอแล้ว ออกมาเธอหลุดออกมาจากโลกแฟนตาซีเลยนะครับ ประมาณนั้น เออเมื่อมองมาดูเธอใกล้ๆ ฉันสังเกตเห็นว่าใบหน้าของเธอน่ารักมาก วิธีที่เธอมองฉัน ฉันมองเธอมันนุ่มนวลสวยทุกอย่างเกี่ยวกับเธอดูสวยและงดงามไปหมดเลย ฉันสงสัยว่าเด็กคนนี้ เออเป็นเสมียนที่ร้านหรือเปล่า หรือบางทีอาจจะเหมือนกับคอนเซปต์คาเฟ่ที่สาวๆมักจะทำกัน แต่ละคนก็มีบรรยากาศของตัวเองและคอยให้บริการลูกค้าเสมอ แต่ว่าฉันไม่ได้บอกพนักงานที่แสดงชื่อของฉันด้วยซ้ำเลยนะ แล้วทำไมเขาถึงรู้ชื่อของฉันได้เลยเนี่ย เอ่อคุณอยากดื่มคุณอยากดื่มอะไรไหม เออดื่มเหรอ คุณอยากจะดื่มอะไรกับฉันหรือเปล่า โอ้ชวนเราดื่มแล้วนะ อย่างว่านี่เป็นร้านบาร์นะครับ เออถูกถูกต้องแล้วสถานที่แห่งนี้สมบูรณ์แบบนะ ฉันดื่มได้แต่ว่าคุณโอเคอย่างนั้นเหรอ ผมก็ไม่รู้อายุคุณเลยนะแต่คุณ เออแน่ใจเหรอ คุณอายุเกินแล้วใช่ไหม เออใช่สิ คุณไม่ต้องกังวลหรอก ฉันมักจะดื่มแอลกอฮอล์แรงๆน่ะ และก็เว้นแต่จะเป็นคนที่คุณชอบและสามารถเอารัดเอาเปรียบได้จริงๆ คุณจะไม่เมาแน่นอน What the hell เอ่อจริงสิ เอ่ออะไรดีนะ โอ้โห มาเวแปลกนะครับ ฉันได้รับคำตอบที่ไม่คาดคิดอีกครั้ง และบอกตามตรงว่าสับสนมากว่าปัญหาดีคืออะไรกันแน่นะดวงตาของเธอดูเหมือนจะเป็นลูกแก้วที่ดึงดูดใจฉันมากเลย ตอนนี้ผมว่าสั่งเครื่องดื่มสำหรับสองคนจะดีกว่าแล้วนะ อ่ะ สั่งเครื่องดื่มไปนะครับ โอ้โห มีให้เลือกด้วยเหรอ อันนี้ต้องเลือกให้ถูกใจเธอหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ ฉันเปิดเมนูที่วางพิงขอบโต๊ะขึ้นมานะครับ ฟ้าหลังฝนเหรอ เอ่อ อะไรดีนะ เต็มไปด้วยค็อกเทลที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ย มิจิรุพูดนะครับ มันเป็นสีฟ้าทั้งหมด แล้วก็สวยงามมาก ฉันชอบรูปลักษณ์ของสาเกที่นี่นะ และฉันก็ชอบรสชาติของมันด้วย มันน่าดึงดูดและอร่อยจริงๆนะ ไม่ว่าคุณจะกินอะไรก็ตาม เลือกอันที่ถูกใจของคุณได้เลย แน่ใจเหรอ เออมิจิรุคุณชอบสีฟ้าใช่ไหม ฉันชอบพวกเขาทั้งหมดนะ ถ้าให้บอกว่าฉันคิดว่าฉันชอบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เสิร์ฟในสมัยนั้นนะนะ เออกล่าวอีกอย่างหนึ่งคือคุณสามารถดื่มอะไรก็ได้ที่อร่อยใช่ไหม ฉันเห็นด้วย ฉันจะฝากไว้กับคุณแล้วกันนะ Master โอ้โห ให้เราเลือกด้วยนะครับ <laughs> จะเลือกมันจะไม่มีผลเลยใช่ไหมอันนี้ เธอเป็นเด็กสาวที่สามารถเลือกคำศัพท์ได้ไม่ซ้ำใครนะครับ แต่บางทีฉันอาจจะไม่รังเกียจความประหลาดนี้ของสาวๆในเมนูร้านก็ได้นะครับผม เลือกเมนูที่ทุกอย่างที่ต้องการได้เลยนะครับ โอเค ฉันดูรูปเครื่องดื่มลึกลับที่มีหญิงสาวลึกลับอยู่ตรงหน้าฉัน ก่อนอื่นเรามาเลือกเครื่องดื่มสำหรับมิจิรุกันก่อนดีกว่านะ โอเคนะครับ เลือกเครื่องดื่มนะครับผมอ่ะฮะ เมื่อเจอเครื่องดื่มแต่ละอันมันส่งผลอะไรมากหรือเปล่า เครื่องดื่มของมิจิรุคืออะไรนะครับ โอเคด้านซ้ายนี่คือเลือกเครื่องดื่มได้เลยนะว่าเราจะเลือกอะไร โอ้โห แต่ชื่อก็คือตามอันนี้เลยรูปลักษณ์เลยเนาะ ผมว่าผมจะเลือกอันล่างสุดนะครับ มันดูแบบว่ากลมๆสวยดีนะครับ แต่เอ้ยรูปเป็ดก็น่ารักดีนะ เออ เอาเป็น เอ่อ อันล่างสุดแล้วกันนะ มันดูเยอะแล้วก็ดูใหญ่เหมือนฝนดีนะครับ แล้วตอนนี้ก็บรรยากาศฝนตกด้วยนะครับผม เอาอันล่างสุดแล้วกัน ผมต้องเรียกว่าอันที่สามอันกับอันสุดท้ายเนี่ยนี่ครับ แต่อันนี้แล้วกัน เออ น่ารักดีนะครับ ฮะ และนี่คืออะไร หรือสั่งไม่เหมือนกันเหรอ เอาต่อไปเป็นเครื่องดื่มระหว่างทางกลับบ้านมาเริ่มดื่ม มาดื่มสีฟ้ากันไหม โอ้เครื่องดื่มระหว่างกลับบ้านใช่ไหม ก็เป็นอ่ะอันนี้แล้วกันนะครับ นก โอเค ไม่รู้เธอจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเกมนี้ไม่ใช่เป็นแค่บทสนทนาอย่างนี้มันจะมีฉากได้ของการเอ่อไปต่อที่เตียงด้วยครับ แต่ต้องรอนิดนึงนะครับ อันนี้อาจจะนานนิดนึง เป็นงานอดิเรกที่ค่อนข้างดีกรุณารอสักครู่นะขณะที่ฉันเอ่อไปคุยกับพนักงานร้าน โอเคนะครับ กิ้งแล้วนี่ครับผม มิจิรุกดกริ่งบนโต๊ะนะครับ แล้วก็เริ่มสั่งแล้ว โอเค นี่ขออนุญาตข้ามไปแล้วกันนั่นไม่มีอะไรมากนะครับ โอ้ และเหมือนเราจะมาถึงจุดหมายปลายทางที่เราคาดหวังไว้แล้วนั่นเองนะครับผม ฉันอ้าปากค้างเมื่อเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าของฉัน เอ่อ โอเค มิจิรุพูดนะครับ มันเป็นห้องของ เอ่อ ฉันเอง มันมหัศจรรย์มาก ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะมีอยู่จริงนะเนี่ย นี่คือห้องของฉัน ดังนั้น ถ้าคุณพูดอย่างนั้นมันก็อาจจะเป็นแบบนั้นแหละนะ ดูเหมือนว่าคุณจะยังไม่หายใจเอ่อหายจากอาการสงบเลยนะคะเนี่ย โหใครจะสงบได้ห้องสวยงามขนาดนี้มิรู้จึงดึงมือของฉันและลองคิดดูว่าเรายังจับมือกันตลอดเวลาได้อยู่นะครับ โอเค หวานแหววเหลือเกินนะคู่นี้ มือของมิจิรุจางแนบชิดกับมือของฉันอย่างเป็นธรรมชาติจนฉันลืมไปเลยว่าเรากำลังสัมผัสซึ่งกันและกันอยู่ มิจิรุนั่งลงบนโซฟาฉันยังนั่งลงข้างๆของเธอนะครับ โอ้ น่ารักนะครับ ขออนุญาต ยู ไอ และแคปไว้เลยนะครับผม โอเค ต่อมานะครับ เมื่อฉันมองไปที่มิจิรุอีกครั้งใกล้ๆ ฉันก็สังเกตเห็นเสน่ห์ของเธออีกครั้ง กลิ่นหอมมันอ่อน และขนตายาวที่งอกจากประสบการณ์ มีความแวววาวอย่างประหลาดใจ เอ่อ โซฟาตัวนี้นุ่มแล้วก็สบายมากเลยนะครับ เอ่อ ใช่ไหมล่ะ มันเหมือนกับเมฆและเป็นสิ่งที่ฉันชอบมากที่สุดเลยด้วย โอเค เอ่อ เยี่ยมเลยครับ นั่นหมายความว่ามิจิรุจังอยู่บนท้องฟ้ามาโดยตลอดอย่างนั้นเหรอเนี่ย ใช่แล้วล่ะ มันลอยอยู่บนท้องฟ้า เอ่อ คุณรู้หรือเปล่า Master เธอน่ะเมามากเลยนะ จนไม่เข้าใจที่ฉันพูดได้จริงๆเหรอเนี่ย โอ้โห ถามจริงอยู่บนฟ้า นี่ก็เหมือนฝันดิ ผมว่าตอนนี้เราน่าจะเบลอหรือไม่ก็อยู่ในบาร์ที่เป็นแบบว่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ตอนนี้คือแบบเหมือนเจ้าของบาร์คือมันแบบว่าให้เรา คือเราคิดอยากได้สาวคนไหนเราก็โผล่ขึ้นมาเลยนะครับผมประมาณนั้นนะเหมือนเราอยู่ในโลกแห่งความฝันโลกจินตนาการของเราอยู่ตอนนี้นะครับ คือสาวคนนี้ที่เป็นสาวน่ารักแบบนี้ก็คือเป็นสาวจินตนาการที่เราวาดฝันหรือสาวที่เราชอบนะครับเขาก็เลยเอาสาวคนนี้มาให้เรานะครับผม เพราะว่าการที่เราเทพ teleport ไปมาอะไรอย่างนี้ได้มันไม่น่าใช่เรื่องจริงนะครับ จะพูดอะไรแปลกๆอย่างนั้นเหรอ นั่นคือสิ่งที่ฉันกำลังจะพูดส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นแหละนะ ฉันรัก Master นะ แม้ว่าเออเราจะเมากันมากแล้วก็ตาม โอ้สารภาพรักกันแล้วเลยครับผม ไปลุยเลยครับพี่บ่าวเออ อันนี้ไม่รู้ถามเรานะว่า เธอจะทำให้เป็นจริงได้ไหม เธอจะสอนความรักให้ฉันได้หรือเปล่า อ่า อันแรกคือฉันจะทำให้ความปรารถนาของคุณเป็นจริงเอง กับที่สองคือ เออก็อาจจะทำได้ละมั้งนะ อ่า ตอบอันแรกไปเลยเลยครับ สอนเรื่องความรักงั้นเหรอ ได้สิ จะทำให้ความรักของเธอเป็นจริงเองนะ ไปครับผมลุย นี่พระเอกหล่อจัดนะครับ ไม่เป็นไรนะตราบใดที่มิจิรุ ยังไม่จากห้องนี้ไป โอ้ แต่มิจิรุก็พูดเลยครับ ฉันมีความสุขที่สุดเลย วันนี้รู้สึกเหมือนฝันจริงเลยเนาะ นั่นคือบรรทัด เกี่ยวกับรอยแผลเป็นคืออะไรไม่รู้ฮะ อ่ะแล้วก็เริ่มแล้ว อันนี้เขาถามเออมิจิรุถามเราว่าแล้วนี่เป็นครั้งแรกของเราหรือเปล่าเนี่ยเราอันนี้แรกคือฉันเคยทำมันมาก่อนกับที่สองคือวันนี้เป็นครั้งแรกของฉัน อ่าล่างนะครับ เออคุณแน่ใจเหรอว่าจะรับมันเป็นครั้งแรกของคุณเหรองั้นเหรอเนี่ย สีหน้าของมิเอ่อมิจิรุจังดูที่ดูแข็งทื่อจู่ๆก็สดใสขึ้นมาครู่หนึ่งอาจจะเป็นเพราะจินตนาการของเธอก็ได้นะครับ คือเธอคงดีใจแหละว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันนั่นเองนะครับเออ เพราะว่าเธอเป็นครั้งแรกของเราเธอก็เลยดีใจนะครับ เออ Master ฉันคิดว่าคุณคงจะโด่งดังดังนั้นเอ่อมันน่าแปลกใจเหรอ มันไม่มาดีกันเถอะนะครับผมไป Let's go เริ่มเลยครับโอเคฉากดำมาแล้วครับทุกคนเตรียมสนุกบันเทิงกับเกม นะครับผมมิรุจังเงยหน้าขึ้นมองฉันและฉันก็อดไม่ได้ที่จะผลักเธอกลับไปที่บนเตียงนะครับ โอเค เออคุณแน่ใจแล้วเหรอ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้พบกับมิจิรุจังฉันก็เลยรู้สึกผิดนิดหน่อยนะ คุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดหรอกฉันสบายดี กับคุณเสมอนะ Master โอเคแล้วก็เริ่มจูบกันแล้วนะครับผม โอเค อันนี้ต้องปิดเสียงนิดนึงนะครับมันมีเสียงคนครางมีเสียงภาพภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับเสียงหายใจแบบคนครางนะครับเฮ้ยฉันพูดไปมิจิรุจังก็เอาหน้าเข้าของเธอเข้ามาใกล้ริมฝีปากของฉันด้วยใบหน้าที่แดงสดใสสัมผัสนะเราก็จูบกันนั่นเองนะครับผม โอเคแล้วเราก็มีอะไรกับมิจิรุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลายท่วงท่ามากและเสียง พากย์ก็อย่างเพราะด้วยนะครับมิรุจังที่หายใจไม่ออกถอนหายใจด้วยความดีใจเล็กน้อยแล้วก็หันมาหาฉันนะครับ โอเคจบแบบ happy end นะครับผมการจ้องมองของพวกเขาประจบกันนะครับ อ่าประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมขออนุญาตตัดไปแล้วกันนะครับ ยื้อ เฮ้ย โอ้ภาพตัดแล้วเราก็กลับมาสู่ความเป็นจริงจนได้นะครับ โอ้ my god ตลอดที่ทำมาเป็นแค่ความฝัน โอ้ เรียบร้อยนะครับผมโดน รังแกแล้วนะครับผมโอเคตัวเกมก็จบประมาณนี้ได้เองนะครับผมก็มีอะไรกับมิจิรุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหมือนน่าจะเป็นตัวละครในความฝันของเราหรือไม่เราก็โดนยาหรือโดนอะไรบางอย่างที่ทำให้เราหลอนละมั้งครับขอบคุณที่เล่นนะครับผมประมาณนี้ โอ้โห ลึกลึกลับเอ็นดูเอ็นใจนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับโอเคใครลองเล่นเกมนี้หรือว่าฉากที่ผมเซ็นเซอร์ไปที่ตัดไปเลยมียังไงบ้างก็ลองหลบเล่นดูได้นั่นเองนะครับพื้นที่ไม่เยอะมากสำหรับตัวเกมนี้นั่นเองนะครับลองเล่นดูได้นั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับใครอยากเล่นเนี่ยโหลดที่ Twitter ผมไปที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่สามร้อยเก้าสิบหกเอ้ยสามร้อยเก้าสิบเจ็ดนั่นเองนะครับสามเก้าเจ็ดเนาะนะครับผมเล่นทั้งบน พี ซี แล้วก็ Android เลยนั่นเองนะครับผมใครที่อยากจะแปลก็โอ้โหน่าจะลำบากนิดนึงเพราะเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะเนี่ยแต่ถ้ามีแปลไทยอะไรออกมาผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีแล้วกันนั่นเองนะครับผมโอเคทุกคนชอบกันเนาะถ้าใครดูภาพอันเซนหรือฉากที่ไว้ผมเซนเซอร์ไว้เนี่ยไปดูที่ Discord ได้เนาะลิงก์ Discord ที่หน้าช่องนะครับผมก็ลองไปกดดูได้นั่นเองนะครับในช่องอันเซนเนาะนะครับผมโอเคใครชอบวิดีโอเกมนี้เล่นและสนุกหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็พิมพ์คุยใต้ล่างคอมเมนต์เนาะนะครับใครชอบวิดีโอเกมนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนั่นเองนะครับวิดีโอหน้าจะเป็นต่อไปไปติดตามชมได้เลยแล้วเจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนไม่เพื่อนชอบกันบ๊ายบายเลยครับฝากน้องมิจิรุเอาไว้ด้วยนะครับผม
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยไม่ตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป